สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนต๊อด ปิติทายาทสิงห์ประกาศข่าวเศร้าสูญเสียคุณย่าตระกูลภิรมย์ภักดีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถและไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับต๊อด ปิติภิรมย์ภักดีสามีของนางเอกอมตะอย่างนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีโดยต๊อดนั้นเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่สี่ของตระกูลภิรมย์ภักดีผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทยโดยเป็นที่ทราบกันดีว่าต๊อด ปิติก็มีพี่ชายอย่างเต้ภูริศภิรมย์ภักดีเป็นนักธุรกิจและนักร้องชาวไทยเป็นสมาชิกวงกรุงเทพมาราธอนเต้ภูริศเป็นทายาทคนโตของตระกูลภิรมย์ภักดีและล่าสุดก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับต๊อด ปิติและเต้ภูริศทายาทสิงห์หลังประกาศข่าวเศร้าเมื่อสูญเสียคุณย่าตระกูลภิรมย์ภักดีโดยเต้ภูริศได้โพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับย่าหลับให้สบายนะครับผมในขณะที่ต๊อด ปิติก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ารักย่าตลอดไปครับท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความเสียใจในครั้งนี้กันอย่างมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ